หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
อีกสักครั้งหนึ่งค่ะต้อนรับคุณณเดชน์ คูกิมิยะค่ะ แหมตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นเจอกี่ทีก็ตื่นเต้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รู้สึกยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เราได้ต้อนรับคุณณเดชน์เข้าสู่ครอบครัว Oral-B
ใช่ครับผมเป็น brand ambassador คนแรกของ
นะคะ
Oral-B เมืองไทย
ว้าว งั้นอย่าให้เสียเวลาเลยนะคะ นี่เชิญคุณณเดชน์นั่งเลยดีกว่านะคะ เชิญเลยค่ะ คุณณเดชน์ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวพี่ทำให้นะคะน้องขาพี่ทำให้ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันเนี่ยเคลียร์คิวพิเศษเลยนะคะ เพื่องานนี้โดยเฉพาะไม่รับงานอื่น
พี่บอกตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
นะครับ
พออ่านสคริปต์เจอปุ๊บอุ้ยรีบรีบโทรหาคุณกิ๊กเลยบอก
ครับ
กิ๊กบอกดีใจจังเลยได้เจอน้องอีกแล้ว
ครับ
เป็นโอกาสและเป็นเกียรติมากๆนะที่ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของ Oral-B นะครับผมก็เป็นฐานะแบบ
ค่ะ
brand ambassador ของแปรงสีฟัน Oral-B
ค่ะ
Pro Health Clinical Profex ในวันนี้ครับ ก็ดีใจครับวันนี้ก็เอ่อได้มาพูดคุยได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยครับ
เสน่ห์ในการยิ้มเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของทางเอ่อแปรงสีฟัน Oral-B นะครับผมที่ได้เล็งเห็นว่าบางบางทีเนี่ยคนเราแปรงฟันเนี่ยอาจจะแปรงผิดวิธี
ค่ะ อืม
แต่ Oral-B Pro Health Clinical Profex เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้หัวแปรงเนี่ยยืดหยุ่น
อืม
ปรับกับทุกมุมองศา ปรับกับทุกวิธีการแปรงเอ่อแปรงฟันทำให้
ค่ะ
คนที่แปรงฟันผิดวิธีเนี่ยก็ทำให้อ่าช่องปากเนี่ยสะอาดได้นั่นเอง
พอสุขภาพฟันเราดีเราก็มั่นใจด้วยเนาะ
มั่นใจในทุกครั้งที่ยิ้มหรือว่าพูดคุยกับคนอื่นครับผม
อา
เหมือนเราก็มีเสน่ห์ในการยิ้มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่ พี่ชื่อยิ้มพี่ชื่อยิ้ม
ณเดชน์ครับ
พี่จะยิ้ม <laughs>
ณเดชน์ครับปีนี้จะมีพรีเซนเตอร์ให้แฟนๆได้เห็นกันสักกี่ตัวครับ
อา
เอ
เหมือ่นเริ่มปีใหม่มาก็เริ่ม
อ ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับ
เห็นว่าต้นปีนี้เฮงมาตั้งแต่ต้นปีเลยณเดชน์
ก็ขอให้เฮงไปตลอดเรื่อยๆแล้วกันครับ
อา
เออ มันนี้มีวางแผนยาวถึงปลายปีเลยไหมคะกับพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เอ่ออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอ่าอาจจะอาจจะมีอีกนะครับผมแต่ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตัวเก่าๆก็ยังมีต่อ
แล้ว
ตัวเก่าส่วนมากส่วนมากเป็นเป็นเอ่อเป็นเอ่อผลิตภัณฑ์เก่าๆด้วยครับผม
สัญญา
เป็น
ก็ยังยังยังให้โอกาสผมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ผลพวงจากการที่เราขยันทำบุญด้วยหรือเปล่ามีส่วนไหม?
ขยันทำบุญ
เออ เราชอบทำบุญ
คิดอย่างนั้นก็ได้นะครับผมเพราะว่าเอ่อก็สบายใจด้วยแหละครับสบายใจด้วยแล้วก็เป็นเป็นเอ่อเป็นผลบุญที่เราได้สั่งสมมาด้วย
อา
อ่าก็มองอย่างนั้นก็ทำให้เรามีจิตใจที่ดีขึ้นอะเนาะอา
เรียก
นอกจาก
สบายใจ
ว่ากลับ
ขยัน
ขึ้น
มาทวงบัลลังก์ความฮอตอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าหลังจากที่มีช่วงหนึ่ง drop ๆลงไป
อา
อื ไม่นะครับผมก็ผมว่าเป็นช่วงโอกาสมากกว่าครับโอกาสและเวลาที่มันประจวบเหมาะอะไรเงี้ยครับผมอืม
แล้วเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยลูก กลับมาเป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์อีกแล้วอะไรอย่างงี้หรือ
ได้
ไม่ไม่
เปล่า
ไหม
ไม่ไม่เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ
เหมือนผลพวงจากการทำบุญแล้ว
อ่า
นอกจากทำบุญกับพระกับเจ้าแล้วก็ยังแบบว่าดูแลคุณแม่เป็นอย่างดีอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าคะ
อ่า
ครับผมก็หน้าที่สำคัญนะครับก็ดูแลคนในครอบครัวนะสำคัญที่สุดครับผมใช่
ค่ะ
หลายคนยกให้เราเป็นลูกกตัญญู
อ๋อขอบคุณครับ
เวลา
ก็เป็นลูกกตัญญูเป็นไม่ยากครับผมใช่ครับไม่ยากครับ
อ่า
ขอถามถึงวันเกิดคุณแม่ที่ผ่านมาหน่อย เห็นว่าเราก็มีซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณแม่เป็นอะไรคะ
ก็ของขวัญวันเกิดคุณแม่ก็เป็นนาฬิกาครับนาฬิกาก็ซื้อให้แม่ครับ
อืม
อืมของของอะไรคะ
เห็นว่าคุณแม่
นาฬิกายี่ห้อปกติครับผมใช่ครับ
เออ เป็นแสนไหมคะ?
ทำไมถึง
โอ๊ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
<chuckles>
เออ คุณแม่เป็นยังไงบ้าง?
ทำไมถึง
ปลื้มไหมคะ
เอ่อคุณแม่ชอบมากครับก็ใส่ทุกวันเลยอันเก่าก็ไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ยเออ
จริงว่า <chuckles> เออ
ทำไมถึงเลือกเป็นนาฬิกาคุณแม่อะคะ
อันนี้เป็น ให้เวลา
เอ่อผมเป็นคนชอบนาฬิกาด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุณแม่ก็แบบว่าเอ่อมันก็เป็น accessory อย่างหนึ่งเนาะที่แบบว่าผู้หญิงก็ควรจะมีอะไรเงี้ยก็ซื้อให้แม่แล้วกันอีกเรือนหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะคุณพ่อก็ซื้อให้แม่เยอะแล้ว
อ่า
อืมผมก็ซื้อให้แม่บ้างอีกเรือนหนึ่ง
อืม อันนี้เป็นของขวัญชิ้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วหรือยังคะ
อ่า
สำหรับตัวเราที่ให้คุณแม่
อื มก็ถือว่าน่าจะยังครับผมยังครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่เคยนะแต่ว่ายังยังครับยัง
ยังแสดงว่ามี แพลน จะให้ใหญ่กว่านี้
น่าจะมียังไม่แน่ใจเหมือนกัน
บ้านรถ
ปลูกบ้านรถ
อนาคตอาหรืออาจจะเป็นเอ่อแม่ได้เห็นเราประสบความสำเร็จอะไรอย่างงี้ไปอะไรเงี้ยครับเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยอาไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับของสิ่งของ
อืมคือมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับมูลค่า
อืม
อืมอ่ะ
สำหรับนาฬิกานี้เป็นคนไปเลือกเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คุณแม่อยากได้
ก็ดูดูจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็เอ่อไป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 
<chuckles>
ไปเอาไปแบบว่าไปไปที่ร้านอะไรเงี้ยครับ
เออ ค่ะ มีถามคุณแม่ก่อนไหม?
ซื้อเองคนเดียวหรือน้องญาญ่าร่วมหุ้นด้วยอะคะ
เอ่อผมคนเดียวครับคนเดียวครับ
ญาญ่าช่วยเลือกไหมคะ?
น้องไม่ได้ช่วยเลือกครับน้องน้องก็มีของให้แม่เหมือนกันครับผมใช่
อา น้องให้อะไรคะคุณ
ไม่ไม่แน่ใจครับไม่แน่อืม
อ่ะ
มาถามถึงเรื่องข่าวแล้วกันเนาะ มันมีนิตย
อ้าว
นิตยสารเล่มหนึ่งลงว่าเราชวน
อ่าแซ่บเซิบ
แบบว่าหักหน้าแฟนคลับเราที่ Anti น้องแพทรีเซีย
แพทริเซีย อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชวนกันไปแซ่บหลังกองถ่าย อะไรอย่างงี้ <chuckles>
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
เออ แต่ในเนื้อข่าว
กินปลาร้ากับส้มตำกันหรือเป่ล่าครับผม
ใช สรุปเป็นแจ่ว
<laughs>
อันนี้น่า
บอง
เออในเนื้อข่าวกลายเป็นแจ่วบอง
จะใช่นะครับเออ
อันนี้จริงไหมคะแบบ
เอ่ออันนี้ไม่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 ใช่ครับไม่ใช่ไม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 ่ได้มีอะไรครับผมใช่
อืม แต่ว่ามีชวนกันทานอาหารแบบอีสานอะไรอย่างงี้
ก็ก็
ปกติ
ใช่ครับเพราะว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในกองก็แบบว่าจะกินอาหารร่วมกันกับนักแสดงทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ที่กองก็จะชอบตำส้มตำกัน
อืม อืม
ก็จะให้พี่ๆช่างไฟพี่ๆสวัสดิการเนี่ยแหละมาตำให้เพราะว่าเขาจะถึงถึงมือถึงครกถึงรสจริงๆอะไรเงี้ยปลาร้าสุดจริงๆอะไรเงี้ยอืม
อืม <chuckles> เห็นพาดหัวข่าวแบบนี้ตกใจไหมคะ ค่อนข้างจะแรงแต่เนื้อข่าวไม่ได้มีอะไร
อืม ไม่ไม่นะครับเฉยๆแล้วครับ
บางครั้งเวลาเราอ่านแล้วเรารู้สึกไหมณเดชน์แบบว่าเอ้ยดูแรงไปไหมบางคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจไหมเอาแค่อ่านหน้าปกเฉย ๆอะไรเงี้ย
ก็ก็มันก็เป็นเรื่องที่มันมันอาจจะส่งผลเสียกับผู้หญิงมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเนื้อข่าวเรื่องเรื่องของพวกนี้เนี่ยมัน
อา
sensitive กับเรื่องของของของเพศเรื่องของเอ่อเอ่ออะไรอย่างเงี้ยมันอันอันตรายนิดหนึ่งอะไรเงี้ยใช่
ก็อยากให้มองในเนื้อข่าวข้างในด้วยอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่คนส่วนมากก็ดู <chuckles> ซื้อหนังสือเพราะว่าหน้าปกอะ
อ่า
เอ
แหละ
เออ
เออเนาะ
อแต่เราก็เข้าใจวิธีการของเขา
อาใช่ครับผมใช่ก็ให้เขาเรียกว่าใช้วิจารณญาณพิจารณากับเนื้อข่าวที่ตัวเองได้อ่านกัน
อืม
เวลามีข่าวเสียงณเดชน์ซีเรียสไหมอะคะอย่างข่าวล่า
อืม
หรือว่าเป็นห่วงน้อง
อืมผมผู้ชายนะผมไม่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 ซีเรียสตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าเราซีเรียสว่าผู้หญิงเนี่ยเสียหายแน่ๆอะไรเงี้ยครับผมก็ เอ่อก็ลองลองอ่านในเนื้อข่าวดูหรือว่าพิจารณาดูแล้วกันว่าควรจะพาดหัวข่าวแบบไหนให้มัน soft ๆหรือว่ายังไงอันนี้ก็แล้วแล้วแต่เอ่อจรรยาบรรณหรือว่าวิจารณญาณของของคนทำแล้วกัน
โอเคไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่ง insert ก่อน
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิง ซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่